และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
มีเกมมาแนะนำอ่ะมีเกมมาแนะนำ
จะกินอะไรอ่ะ กินได้ตอนเย็นกูโดนแดดไม่ได้หน้ากูยิงเลเซอร์มา
เฮ้ยมีเกมมาแนะนำมีเกมมาแนะนำไหนไหนไหน
เฮ้ยเกมมาแล้วเฮีย
เปิร์เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมี
นี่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 
perk แกะโทเทมเว้ย
เรื่องของมึง เกมอะไรอ่ะเล่นเลยไม่ต้องเลือก
ตัวนี้ชั่ว
เดอะไบ
มันคล้ายๆ
โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนโดนอยู่สายบนโดนอยู่สายบนโดนอยู่สายบน
เล่นนี่ไหมพีโก้พาร์ค
กูซ้ำให้
ไอ้ปอนฟังนะ
เอา
ส่ง Escape
อะไรนะ
ให้คนอื่นว่ากูซื้อแล้วโหลดแล้ว
ส่งไอ้เก็บเหี้ยอะไรเขามีกันหมดแล้วฮัลโหล
พาไปเลยนะข้างบ้านข้างบ้านใหญ่อะ
เอาหรอโอเค
เขารอมึงคนเดียว
ไล่กูมาไล่กูโนมาไล่กู
เฮ้ยอย่าล่างมาบนนะปั่นอยู่บนเลยบนสุดอะ
ว่าขับบ้านเล็กละ
เออ
แล้วใครแม่งปีนหน้าต่างเล่นมันนะไอ้เหี้ยบอกแล้วปั่นไฟบน
เออ
กูล่างมาล่าง เฮียลมปะเนี่ย
ไม่หลม
ไม้บ้านฟ้าต้องไปวะทันปะวะ ไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยคือไอ้เหี้ยซ้ายล่าง
เออ
แอล ที สองอันติดคืออะไรวะ สวย
เฮ้ย
ดึงดึงดึง แทงหลังพี่เป็นแทงหลัง
พี่ไม่แทงหลังเหรอ
อ่าวไล่ไล่กูเลย
<coughs> มึง
เอ้ย
ไม่เคย
อย่ามาเล่นซ้าย
ไม่ไล่ไม่ไล่
เห็นพี่ไม่
ล่างนะ
ไปไปเครื่อง
แทงหลังนะ
ไม่มาทิ้งไปแล้วมาทิ้งไปแล้วมาทิ้งไปแล้ว
ซ้ายล่างแอล ที สองอันติดเลยนะ
ได้
มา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 แล้วเสร็จยังแท็กมาแล้ว
แกะย่อแกะโดนก็ได้ ไม่เสร็จ
มันไปไปมันไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวไประเบิดโดนทิ้งให้
เออมาละ
เครื่องแรงมาก เอากูเอากูเอากูซ้ำเลยซ้ำเลยไม่กระทืบด้วยซ้ำเลย
โดนหมด โดนหมดโดนหมดปั่นซ้ายบนต่อปั่นซ้ายบนต่อ เฮ้ยเฮียบนสามเครื่องเสร็จหมดเลยระวังมันโซนล่างนะเว้ยเฮ้ย
พับเลย
ล่าง
ไปปั่นล่างเลยซ้ายบนห้าสิบแล้ว เฮ้ยพี่เป็นอะไรวะน่ะ
อ๋ออ๋อ ไล่กูมาไล่กู
เอา อะไรหนูไอ้ไม่เป็นไรไอ้เชี่ยเจ็บ
กูขอตัดหน่อยเฮียเอ้ย
ใช้ขวดเหรอ
ก็ปั่นเนินล่าง ไม่ไล่
กลับไปหาพี่เบนซ์พี่เบนซ์ไม่มีไม้ระวัง
ไปล่าง
ไม่มีไม้นะลุกเลยเอ้าเอาเชือกเอ้ากูทำไมกูเจ็บอ่ะ
โอ้กูล้ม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 ยังไงก็ล้ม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 
ก็โดนในนั่นสับ
ปั่นกลางแมปให้อยู่
แล้วมึงดูโดนที่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มันวิ่งมาเล่นอะไรวะนะพี่โน
เอาเยอะ
พี่โน
ชิบหายกูล้มกูล้มจริงจังจริงจังจริงจัง
แซกแซกไปแซกไปช่วยแซกเอามา
กูหนืดจัดเลย
มันกูมันจุกยากก็กูบอกแล้วสายล่างมันคือสายล่างมาบ้านฟ้าไม่มีอะไรเลย
กูไม่รู้จะวิ่งไปไหนอะ
ออกไม่ได้
ยี่แจ็คทำควยอะไรอะฮัลโหล
โอ้แล้วโคตรซวยเลย
กูพยายามจะหลบแหละ
ไม่ต้องกูออกเองแค่นั้นตึงๆ
ไล่กูกูลากขึ้นบน
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่กลับกลับกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อก
ต้องแก้โดนก่อนอะ
มึงไปดิ
โอ้โหแล้วพี่โนแม่งบล็อกกูโคตรชอบแม่งเลย
มึง มึง มึงยืนอยู่ตรงนั้นน่ะกูจะอยู่บล็อกยังไงอะ
ไล่ไหมไล่ไหม
ไล่ไปวนไล่ไปวนไล่ไปวนเล่นเลยเล่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไล่ไล่ไล่กูล้มล้มล้ม กูล้มอีกแล้วกูล้มอีกแล้ว ไอ้เชี่ยวิ่งไวจังวะ โอ้โห
อุ้ยเฮียกูไม่มีเสียงหัวใจเรียบร้อยกูล้ม
ทำไมไม่มีเสียงหัวใจอะ
มันน่าจะวางโดน
น่าจะมาเหยียบอะไร มึงติดไปเลยมันไม่สนใจหรอก
มึงล้มไหนอะไอเจไอแซค
อยู่ซ้ายล่าง
โอ้มีปั่น
อ๋อ
ไปไหน
ระเบิดไอ้เหี้ยซ้ายบน
สาวๆมีผันระเบิด
ซ้ายบนปั่น
ไปไหนมัน
อะไรมี
ระเบิดไม่รู้มันไปไหน
ไปไหน
สาว
นะไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
ไปกลางแมปไปกลางแมป ไปบ้านฟ้า
หูเสาระเบิดเลยเหรอวะไอสัตว์ยัดแม
เออมี่เสาระเบิดกูว่าอยู่เครื่องกูเก้าเก้าแม่งเหลือครึ่งนึงพี่โนเก้าเก้าไว้ได้ปะ
มันไปไหนวะ
ไปไปหาคนเดียวที่วิ่งอ่ะใครอ่ะ
กูซ้ำได้ปะขวาล่างอะ
แซกมันวิ่งขึ้นไปข้างบนสุดนะ
ๆไปเสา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 แล้วไปเสา
เออ
แซกวิ่งไปบนสุดนะถ้ากูช่วยเสร็จอะ
แล้วไปเสาแล้ว ทำได้ทำได้ทำได้
เออ
บอกก่อนนะมันต้องวิ่งไกล
ไอ้กลับกลับมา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 หากู
ช่วยได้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 
ไปไปขวาล่างไปขวาล่างไปขวาล่าง
เออเออเออกูมาขวาบนแล้ว
ไปวิ่งวิ่งไปบนวิ่งไปกับพี่โนเลย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปทางเสากลับไปทางเสาไม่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 อยู่กลาง map อยู่กลาง map อยู่กลาง map อยู่กลาง
มันจะโซน
map
มันจะโซนเครื่องมันจะโซนเครื่อง
ฮิวไหม
เอ้าเฮียมันโดนโดน
ต้องปั่นซ้ายกับขวา
เกมฮิว
เออฮิวก่อนดีกว่าวะอยู่ไหนกันวะ
ไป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 ขวาไปขวาเดี๋ยวกูฮิวมากูกูฮิว
มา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  regroup ก่อนเออไอโนมา regroup ก่อน
กูฮิวให้มา
regroup อยู่กับไอ้สัส เครื่องมันมีกลาง
เครื่องขวาแรงเครื่องขวาแรง
map อันนึงแล้วก็ขวา
แรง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 เครื่องขวาแรงเลย
มันโซนไม่ให้ปั่นอย่างเดียวเลยวะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูปั่นเอาเครื่องนี้ออกก่อน ยังไงก็ต้องปั่นขวาล่างกับซ้ายล่างอยู่ดี
ไอ้แซกไอ้แซก ไอ้แซกเอาเครื่องนั้นไอ้แซกเอาเครื่องนั้นไปเดี๋ยวกูวิ่งหาหาหาเนียน
เราต้องปั่นอ่ะ ใช่
มันไปขวาล่างไง
A few moments later.
ไอ้ขวาล่างนี่พับไปยังวะ
อ่ะ ทำไมไอ้แซกปั่นฟรีเลยวะ
พับหมดแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วตอนนี้ผีอยู่ไหนตอนนี้ผีอยู่ไหน
เรานี่หว่ากู
อยู่อยู่กลางแมป
โอเค
กำลังไปไปไม้
ต้องปั่นพร้อมกันอ่ะมึงต้องปั่นต้องปั่นซ้ายกับขวาพร้อมๆกันให้มันให้มันเลือกไปเครื่องนึงอ่ะ
อยู่ไม้หมู ไปไหนหยุดดิเออ
นี่ว่า
ทืบเครื่องไม่ทืบ
พี่โนอย่าเราไปปั่นขวาล่างก็ได้
กูดูให้วางโดนวางโดนวางโดนกำลังกลับไปขวาล่างกำลังกลับไปขวาล่าง
เออ
ขวาล่างยังไม่ได้ไปพับเลย
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้ากูแจ้งให้เดี๋ยวกูแจ้งให้ดีกว่าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าเดินกลับมากลางแมป
เครื่องไหนแรงกว่าวะ
ไล่มึงแซก ไล่แซกแล้วไล่แซกแล้วไล่แซกจริงไล่จริงไล่จริงไล่ยาวเลยไล่
เออ
อ่าอย่าไป
ยาวเลย
อย่าไปปั่นเครื่อง
ไล่ยาวเลยไล่ยาวเลยไล่ยาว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 
ปั่นเครื่องแซกให้ปั่นเครื่องแซกให้
ไม่มึงปั่นขวาล่างไปเลยดิตีน่าจะกลับน่าจะกลับน่าจะกลับเดี๋ยวกูฮิวไอ้แซกไอ้แซกไม่ฮิวแซกบ้านใหญ่วิ่งมาเลยขวาเอาขวามามาฮิว
ครับครับ
อยู่กลาง map ไอ้แซกวิ่งมากลาง
คืบได้กี่รอบวะ
map เลยมาฮิวกลาง map เลยอยู่กลาง map อยู่กลาง map ตอนนี้อยู่กลาง map
โยกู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 
เอาแล้วมึงไปมึงไม่ปั่นกับมึงกูบอกให้มึงปั่นขวาล่างฮัลโหล
โดนเสาขาวไอ้เจม
เออโดนเสาขาวว่ะเดี๋ยว ระเบิดปะทุด้วยเหรอไอ้เหี้ยเปิดเปิดมันโกงไปปะวะ
อ๋อล้มระเบิดด้วย
มัน
เออ
เชียร์แล้วเหมาะกับตัวแม่งด้วยไง
มัน ไม่ใช่มันสุ่มได้ขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะ แขวนระเบิดเครื่องนี้ระเบิดขวาระเบิดระเบิดไอ้แซกไอ้แซกเอาไม่ใช่แซกเอามาช่วยเดี๋ยวกูบอกไอ้โนปั่นได้โนปั่น
อ้อมอ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายไป ไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้
มันต้องมีคนดูอ่ะผีกระทืบเครื่องแล้วนะตอนนี้อยู่ขวาล่างอยู่อยู่ขวาล่างอยู่อยู่ขวาล่างอยู่วางโดนที่เครื่อง
เห็น
ไอโนโนอ้อมไปปั่นได้มากลาง map มากลาง map แล้วกำลังไปเครื่องเนินตอนนี้อยู่เครื่องเนิน อยู่เครื่องเนินอยู่เครื่องเนินวางโดนตรงเครื่องเนินปั่นกลับโนไปแล้วไปแล้วโนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเชี่ยกูโดนเฉย ไอ้ยกูตายแล้วมึงไปปั่นแทนได้ไหมเผื่อมันเอาสุดว่ะ
ขวาล่างปั่นได้ขวาล่างปั่นได้
มึงต้องแจ้งนะถ้าเกิดนะมึงต้องแจ้งแบบกู
ฮิวเลย
เออเออ
อะ มึงต้อง
ไม่ไล่
ฮิวเลยฮิวเลยฮิว
ไปยืนกลาง map แล้ว
ไม่ไล่
เลยฮิวเลย
ก็แจ้งอะ
ได้ได้ได้
โอเค
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปขวาล่างแล้วนะ
ใครใครเจ็บมามากลางแบบใครเจ็บมากลางแบบ
เออใครเจ็บคือแบบวิ่งกลางวิ่ง
เฮ้ยมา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 
โอ้โหเฮียแล้วกูโดนไปสองอันเลยสัส
เอาไอ้แท็กไม่ดูหลัง
เครื่องไหน
มันไม่ได้ยินเสียง
ปั่นได้ขวา
ได้เยอะปะ
มันวะ
ล่างปั่นได้ขวาล่างปั่นได้
ทำไมมันไม่มีเสียงหัวใจวะ
เดี๋ยวกูรอดึงให้กูรอดึงให้
ไม่รู้ว่าน่าจะมีทือเครื่องหรือเหี้ยอะไร
โอ้เฮียกูโดนว่ะ
รอดึงให้รอดึงให้
ไม่ไม่พี่โนไม่ต้องดึงผมไม่ต้องดึง้
อ้าวเฮียเอ ยไปมึงเห็นกูไปกูขึ้นข้างบน ไปขวาล่างไปขวาล่าง
ไปขวาล่างไปขวาล่างแล้ว
เออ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 
ลมมิวลมมิว
ช่วยได้ช่วยได้
มา regroup ใหม่เลยไหม
ไอ้เฮียมันเยอะเกินว่ะโดนอ่ะ
ไม่ฮิวไม่ฮิว
มาฮิวบน
มา regroup หลอดเลยอ่ะไม่ยาก
ฮิวเลย
มามามา
ไปขวาล่างกันนะไปขวาล่าง
ไปขวาบน
ไล่จริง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 
ไล่จริงปะ
ไล่กูไล่กูกูตายกูตาย
ไล่โนตีโนตีโนตีโนไม่ตายหรอกมันไม่ไล่มึงหรอก
ไปปั่นไปปั่นไปปั่น
ลากขึ้นข้างบน
มันไม่ไล่มึงหรอกโนมาฮิว
ไป
ฮิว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 
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
วิฮิวให้ก่อน กลับไปแล้วไอ้ข้างหลังข้างหลังแซกไอ้เจมเจมข้างหลังมาฮิวก่อน
ฮิวมัน
ไอ้แซกแซกรอก่อนนะแซกอย่าเพิ่งปั่นนะ
ไม่กูฮิวก่อนนะกูไปฮิวเดี๋ยวกูไปไปปั่นขวาล่างให้
เออ
อย่าพึ่งดิมึงไม่มีคนแจ้งฮัลโหลมึงจะรู้ได้ไงนะไปไหนล่ะ
ตาย
มันหาอยู่มันลื้ออยู่ตรงกลางมันลื้ออยู่ตรงกลาง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ลื้ออยู่ตรงกลางลื้ออยู่ตรงกลางอยู่อยู่เครื่องไอแซคอยู่เครื่องไอแซค
ไปไปตามแบบ
ปั่นได้ปะตอนเนี้ย
แล้วพี่ เดี๋ยวปั่นสองตรงนี้ก็ได้ปะ
อยู่เครื่องไอแซคกูมีย่อไวกูส่องได้ อยู่ปั่นปั่นขวาล่างก็ปั่นได้แล้วนะอยู่ขวาอยู่เครื่องไอแซคอยู่ ลื้อไอแซคอยู่ลื้อไอแซคอยู่ กำลังไปขวาล่างกำลังไปขวาล่าง
ไอ้เจมส์
โอ
ทำไมวิ่ง
ขวา
้
ไม่ดูอ่ะ
ล่างถึงบ้านเล็กแล้วนะถึงบ้านเล็กแล้วถึงบ้านเล็กแล้ว
อ๋อวิ่งเฉียววิ่งเฉียว
มันชอบดักหน้านะมึงระวัง
ไม่ทำไมมึงถึงไม่ดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยแต่ไม่อยู่ตรงตรง
โดนมันทำงานไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรมันวางอยู่แล้วสองอัน
เอ้าไอ้
นี่ไงพี่โนมันก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ผาย
เอ้าทำไมมันทำไมมันตีโดนมึงอ่ะ
ไม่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  เออโดนแจ้งยิวไม่ได้อีกไอ้สัส
พี่พี่โนไปดูข่าวไปยืนไปยืนดูข่าวเดี๋ยว
มันติดโดนวะ เออเออเออ
ไม่ต้องไม่ต้องมึงมึงมารีมารีใหม่หมดเลยมาฮิวมาฮิวก่อนเลย
กูน่าจะตายนะกูน่าจะตายไม่ได้ละบอก
วิ่งยาวไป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 เลยวิ่งยาวไปเลยพี่เบนซ์ปั่นพี่เบนซ์ปั่นยาวเลยพี่เบนซ์
เออเออ
ปั่นไม่ได้กูวิ่งมานี่แล้ว
ปั่นยาวเลย
ไหนไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไปไปวิ่งขึ้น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 ไปมันกลับอยู่แล้ว
สวย เออวิ่งไปไอ้แซงหนีไปเลยนะไอ้แซงหนีไปเลยนะมัน
มันกลับมันกลับอยู่แล้วมันกลับอยู่แล้วไอโนโนมามามาฮิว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 ก่อนบ้านใหญ่ฮิ
มันกลับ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 
กูกูอยู่ไหน
วก่อน
มาฮิวให้ฮิวให้มา
โอเคโอเคกำลังไปกับบ้านใหญ่
ไม่ไม่ฮิวฮิวให้แซงกันดิ
ฮิวให้ใครก่อนก็ได้ไอ้เฮียมันไม่ได้มา
กูฮิวไม่ได้ กูฮิวไม่ได้กูติดสถานะฮิวไม่ได้ ยังติดสถานะไอฮิวได้ละ
ไอโนมา
ได้แล้ว
มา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 
มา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 
ไหนวะ
มา
ที่มันลื้อจนเจอแล้วอะ
ไปไปวิ่งไปวิ่งไป
ยาวไปยาวไป ยาวไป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  กลับไปเครื่อง
เอากลับเฉย
กลับไปเครื่องทำไมวะ มาฮิวให้ฮิวให้
อยู่กูหน่อยกูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิม
หมานั่นน่ะ
มันเห็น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 
อ๋อมันเห็น
ดัก แซ็กฉีกไปแซ็กเดี๋ยวไปฮิวให้ มามามา
ไปโนวิ่ง ประตูไม่ได้เปิดวิ่งไปวิ่งไป
กูโดดหน้าต่างนะ
ปั่นได้นะตอนเนี้ย
แซ็กไปปั่นเลย
ปัดได้ปัดได้
แซ็กไปปั่นเลยแซ็ก
กลับแล้ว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 
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดิน
กลับแล้วกลับไปแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปั่นกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ใครเห็นผีไหม
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ตรงไหนล่ะ
กูจะเรียกเป็นเครื่องเครื่องเครื่องขวา
ปั่นได้ปั่นได้ขวาล่างปั่นได้
โอเค
ขวาล่างปั่นได้
ไล่จริง
ไล่สุดไล่สุด
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงกลับกลับกลับปั่นได้ปั่นได้อยู่แซกปั่นได้อยู่ปั่นได้อยู่ปั่นได้
ไม่กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ละ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปให้
ปั่นขวาล่างปั่น
โอเคโอเค
ฮิวเดี๋ยววิ่งไปให้ฮิว
ขวาล่างปั่นขวาล่าง
เอ๊ะมามากู
อยู่อยู่อยู่กลางแมปอยู่กลางแมปอ
ขวาล่างปั่นได้ขวา
มามา
ยู่กลางแมป
ล่างปั่นได้
มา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 ปั่นได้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 ปั่นเลยปั่นเลยไม่ได้เออกำลังไปแล้ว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 
ไปแล้วกลับไปแล้ว
กำลังไปขวาล่างกำลังไปขวาล่างขวา
ไปไหน
ไปขวาล่างไง
ล่างไปขวาล่าง
ไปขวาล่าง
เออ
ไปขวาล่างถึงขวาล่างแล้วกลางไม่ปั่นนะพี่โน
ไอ้นมมันปั่นไม่ได้
ฮะกลางอยู่ไหนอะ
อยู่เนินขวามือมึงอะ
แล้วใครเป็นคนปั่นเนี่ยผมไปปั่นกลางให้แล้วกันนะ
ยังอยู่ขวาล่างยังอยู่ขวาล่างอยู่
วิ่งมาแซกวิ่ง
นี่ไงแซกตายไปแล้ว
ลากไปบนกูลากไปบนกูลากไปบน
ยาวมา
ไปรับไปรับไป
น่าเอาอุ้ยเอ้า
อุ้ยเฮียวาร์ปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ
ทำไมวาร์ป้อ่ะ
ย
เออเมื่อกี้มันก็เมื่อกี้ก็วาร์ปแล้วเฮียโนโดนโดนอีกอยู่ไหนอะไอ้แซก
กูอยู่กูอยู่ขวา
ไม่มึงมึงต้องดูที่ที่ที่ตุ่มตุ่มที่ตัวมึงอะอย่างของกูมีติดติดอยู่อันนึง
ไม่ได้ยังคิวไม่ได้
รอมึงรอฮิวมึงรอฮิวมามามา
ไปมามา
ไอโนวิ่ง
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
เออ
เอ้ยไอ้เกมปัดอะ
กำลังปั่น
พี่แบงค์กับ
ไล่ไล่ไล่
พี่แบงค์กับพี่โนไปไปฮิวกันเลยเดี๋ยว
เออ
ไม่มันไล่มันไล่มันไล่สุดเลย
กูเนียนขวาซ้าย
ห้ามไม่ให้พี่ไอ้พี่โนลง
ได้กูกูตายกูตาย
ข้าม
บอกได้นี่
กูโดดได้อีกกลับแล้วกลับแล้ว กลับมาแล้วนะ
กลับกลับแล้ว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 ไม่รู้ไม่รู้กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับมากลางหรือขวาขวาหรือกลาง
ไม่รู้
กลับไปแล้วกลับไปแล้วออกก่อนออกก่อน
ละ
ไปขวากลับไปขวากลับไปขวา
กลับมาขวากลับมาขวา
เออ
ไล่สุด ขวาปั่นได้ขวาปั่นได้
กำลังวิ่งออกไปครับ
กูเจ็บอยู่ไม่ได้
ขวาปั่นได้นะขวาต้องปั่นแล้วนะ
อ่าฮะ
ได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
ทำไมฮิวกูตรงไม้หมูเลยวะ
เฮ้ยขวามันไม่ได้แล้วอ่ะหมายถึงแบบมันน่าจะทืบไม่ได้ละ
บนอ่ะ
อยู่กับกูซ้ายล่างอยู่กูซ้ายล่าง
อ่ากูปั่นอยู่
ไม่ไล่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 
มาขวามาขวามาขวา
อ๋อ
ไม่กูเฮียวมึงก่อน
ใช่มาอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาไม่ไม่ไม่กูติดสถานะฮิวไม่ได้
กลับไปกลับไปเครื่อง
อยู่ไหนผีอะ
อยู่
ผีกำลังไปซ้าย
กลับไปกลางกลับบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กแล้วบ้านเล็ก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 
กำลังไปซ้ายไปซ้ายล่าง ไปกลางแมปละ กำลังไปซ้ายล่างไปซ้ายล่างเนิน
พี่โนมาตรงกลาง
เรียกขวา คือขวา
มาตรงตรงกลาง
ทืบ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 
ยังไงก็โดนเครื่องเจ็บอยู่ดีวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวสองคนไปลุมพี่โนมาฮิว
ทืบ
เออ
ดิ เดี๋ยวสองคนไปลุมอยู่ด้านขวาล่าง
กลับ กลับไปละ
เดี๋ยว
ไม่กลับไม่กลับอยู่ตรงนี้อยู่เครื่องนี้มันแรงเครื่องนี้มันแรงวางโดนวางโดนวางโดน
เอาสองคนไปลุมขวาล่าง เออไปไปลุมขวาล่างสองคนไปลุมขวาล่างเลย
วางโดนกลางแมปผีกำลังไปซ้ายล่าง
กูล่ากมาไกล ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับเจมกลับไอเจมทำอะไรอะโหล
ขวาทืบไม่ได้
โอ้กำลังเดินมาเนียนแล้วไม่ได้อย่าไปนัว
มาฮิวมาฮิวมาฮิวเจมไปแล้วไปขวาล่างแล้วไปขวาล่างแล้วไปขวาล่างแล้ว
ไปขวาล่างไปขวาล่างขวาล่าง
ไม่รู้ว่าไม่เห็นแล้วอะฮิวกันอยู่กลางแบบ
มึงฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อนกูแอบอยู่
ทิ้ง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 ไปขวาล่างทิ้งไปขวาล่าง
ไปขวาล่างไปขวาล่าง
ไม่กำลังไปซ้ายล่างกำลังไปซ้ายล่างกำลัง
กูแอบอยู่
มาฮิวดิแซกวิ่งมากลาง
ไปซ้ายล่าง
map เลยถ้าเกิดโดนไล่วิ่งมากลาง map เลยอยู่กลาง map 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 ปั่นได้ตอนเนี้ยปั่นได้
ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้
เฮ้ยไล่จริงนะ เฮ้ยไล่จริงไล่กูจริง
โอเคโอเค
เออกำลังไปปั่น
ไปไปไป
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วอยู่กลาง map อยู่กลาง map อยู่กลาง map ตอนนี้อยู่กลาง map ตอนนี้อยู่กลาง map มาฮิวก่อนดิกลาง map อะใครฮิวก่อนหน่อย
เออกูกำลังไปไปไปฮิวบ้านใหญ่ไปฮิวบ้านใหญ่ น่าจะเห็นไอ้เจมส์นะเพราะมันติดสามสามไอ้นั่นแหละ
แจ้งก่อนดิกูไม่ได้ยินเสียงหัวใจมันละ
เออมึงแอบมึงมัน
ก็อยู่ขวาล่างอยู่
เอออยู่ไปมากลาง
เอ้ยมากลางแมปมากลางแมปไปซ้ายไปซ้ายล่าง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 
map อยู่กลาง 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 map ตอนนี้อยู่กลาง map อยู่กลาง map ตอนนี้อยู่กลาง map
ไปซ้ายล่างแล้วไปซ้ายล่าง
อยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างคุมโดนอยู่เล่นโดนอยู่เล่นโดนอยู่ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้ปั่นยาวเลยปั่นยาวเลย
เจอกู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 เอากูเอากูสุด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 กูลากวนเลย
เออวิ่งเออวิ่งไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปดิ ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้ยาวเลยปั่นได้ยาวเลย
ได้ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ย่อมาดิย่อมาดิ
ปั่นได้ปั่นได้ตอนนี้ปั่นได้ปั่นได้ปั่นได้ไอเจมาฮิวเจมาฮิวเจมาฮิวตอนนี้อยู่กลาง map นะไปทางซ้ายอยู่ซ้ายอยู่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 เดี๋ยวกูไอเจวิ่งมาเจม
กลับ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  ปั่นไปก่อน อยู่หลังมึงอะออกมา กลับไป
เฮ้ยอะไรมันแหลกเหรออะไรอ่ะ
ไอไอแซกมึงลุกก่อนไหม
อยู่ซ้ายอยู่ปะ
มัน
อยู่อยู่ซ้ายไม่เห็นแล้วมันมันว้าไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่มีใครแจ้งมึงแล้วนะ เออ
พี่เขาก็ไม่
อ้าวผีขวา
ออก
อ่าเฮียไม่ไหวเหรอ
แม่งบอกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ยอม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 
หรือไง เอาไอเฮียไม่ไหวซะงั้นฮัลโหล
ยอมยอม
แล้วเปิร์กดีด้วยนะน่ะเดี๋ยว
เออดูดิเชี่ยมันมี Whisper ด้วย
ไม่ไหว อะไรวะ เอ้าไอ้เหี้ยกูลงคลิปด้วยเกมเนี้ยกูบอกให้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ อะไรโอ้ยเหี้ยกำลังมันเลย
ถึงว่ามันลื้อกูเว้ยเมื่อกี้ตอนกูเอาย่อไวอะ
ยังไง
โอ้โห perk มัน perk มันดีมากเลยเนี่ยยกเว้น
ย่อไวกูหมุนรอบหินเลย
perk สามไอ้เหี้ยเพราะว่า
ใช่
Whisper มันแบบมันเนียนไม่ได้นะถ้าเกิดไปเนียนแบบรอปั่นแถวเครื่องก็ไม่ได้แม่งรู้ เชี่ยมึงดูคะแนนเราดิ มึงดูคะแนนกูดิโอ้ยเหี้ยคะแนนกูเกือบสี่หมื่นน่ะถ้าเกิดกูได้ไปปั่นน่ะอันนี้กูขายแค่คะแนนปั่นนะเนี่ย เพราะว่ากูไม่ได้ปั่นกูไปยืนดูเหี้ยคะแนนกูสามหมื่นคือกูคะแนนกูตันหมดเลยอะคะแนนรอดคะแนนฮิวแล้วก็คะแนนจุก เชี่ย